สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสันติสุข
มีคนพูดกันมากเรื่องดาวเทียมดาวเทียม หลายคนพูดกันว่าเอ๊ะดาวเทียมเนี่ยมันเป็นข้อมูลซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรับรู้มาก่อนเรื่องราวแบบนี้
ผมก็ต้องยอมรับ ว่าได้ฟังคำพิพากษาของศาลแล้วผมได้เรียนรู้เรื่องดาวเทียมมากเลย และมันเป็นเรื่องที่เข้าใจค่อนข้างจะยาก
ครับก่อนที่จะสนทนากันวันนี้อยากจะเชิญชวนอาจารย์และท่านผู้ชมไปชมรายงานพิเศษสั้นๆเดี๋ยวกลับมาจะขอให้อาจารย์วิเคราะห์ข่าววงในให้ฟัง
ยินดีครับ
เชิญครับ
8, 7, 6. Ignition sequence start. 3, 2, 1. Ignition.
ธุรกิจสัมปทานดาวเทียมเป็นเรื่องที่อยู่ห่างไกลสายตาและการรับรู้ของประชาชนทั่วไป ทั้งๆที่เป็นสิทธิผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติมูลค่ามหาศาล แต่นักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตกลับสามารถเบียดบังผลประโยชน์ของแผ่นดินได้อย่างอุกอาจง่ายดาย น้อยคนนักจะมีโอกาสได้รู้เห็น เขา ทำได้อย่างไร หลังการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 พันตำรวจโททักษิณชินวัตรวิ่งเต้นเข้าหาประธานคณะรัฐประหารพลเอกสุนทรคงสมพงศ์ก่อนที่บริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่นอันเป็นชื่อเดิมของบริษัทชินคอป จะได้รับสัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียมลงนามวันที่ 11 กันยายน 2534 หลังการรัฐประหารเพียง 7 เดือน โครงการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศดังกล่าวเป็นโครงการสำคัญระดับชาติเพื่อให้มีดาวเทียมใช้สำหรับการสื่อสารภายในประเทศเป็นหลัก สัญญาสัมปทานตกลงกันไว้ว่า บริษัทชินผู้ได้รับสัมปทานจะดำเนินการจัดสร้างและจัดส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ ลงทุนสถานีภาคพื้นดินและโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่รัฐเพื่อแลกกับการที่รัฐจะให้บริษัทชินมีสิทธิ์บริหารกิจการ ให้บริการวงจรดาวเทียม ตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมในอวกาศนั้นเปรียบเสมือนที่จอดดาวเทียมให้ลอยค้างไว้บนฟ้าถือเป็นทรัพยากรของชาติซึ่งประเทศไทยได้รับจัดสรรมาอย่างจำกัด หน่วยงานของรัฐตกลงให้บริษัทชินได้สิทธิ์ใช้ประโยชน์จากวงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของคนไทยทั้งชาติก็เพื่อแลกกับผลประโยชน์ที่บริษัทชินจะต้องดำเนินการตอบแทนให้แก่ส่วนรวมตามเงื่อนไขแห่งสัญญา บริษัทชินจะต้องจัดสร้างและจัดส่งดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศ ขึ้นสู่ตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมในอวกาศ โดยต้องมีทั้งดาวเทียมหลักและดาวเทียมสำรองพูดง่ายๆว่าดาวเทียมที่เป็นดวงหลักหนึ่งดวงจะต้องมีดาวเทียมสำรองอีกหนึ่งดวงพร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อเนื่องกันจนสิ้นอายุดาวเทียม ตลอดอายุสัญญา โดยจะต้องส่งดาวเทียมสำรองขึ้นสู่อวกาศในระยะเวลาห่างจากส่งดาวเทียมหลักไม่เกิน 12 เดือน ดาวเทียมทั้งหมดนั้นล้วนเป็นสมบัติของแผ่นดิน ในทางปฏิบัติปรากฏว่า บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคม1วันที่ 17 ธันวาคม 2536 และได้จัดส่งดาวเทียมสำรองคือดาวเทียมไทยคม 2 ในวันที่ 7 ตุลาคม 2537 ต่อมาวันที่ 16 เมษายน 2540 บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคม 3 และกระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลโครงการดาวเทียมอยู่ในขณะนั้น ได้อนุมัติให้มีการจัดสร้างดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคม 3 ที่จะจัดส่งขึ้นสู่อวกาศต่อไปได้แก่ดาวเทียมไทยคม 4 แต่เมื่อถึงกำหนดที่จะต้องจัดส่งดาวเทียมสำรองของแผ่นดินขึ้นสู่อวกาศ บริษัทชินกลับได้ขอเลื่อนกำหนดหลายครั้ง ในที่สุดเมื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีกำกับควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเหนือกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็ได้อาศัยอำนาจหรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจดาวเทียมของตน มีการแก้ไขข้อกำหนดทางด้านเทคนิคเพื่ออ้างดาวเทียมดวงใหม่เป็นดาวเทียมสำรองก่อนทำการจัดส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2548 ในชื่อว่าดาวเทียม IP Star เพื่อให้บริษัทชินของพันตำรวจโททักษิณไม่ต้องปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานเดิม ไม่จัดส่งดาวเทียมสำรองของไทยคม 3 ตามสัญญาเดิมซึ่งเป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศเป็นสมบัติของแผ่นดินมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาทยิ่งกว่านั้นยังทำให้บริษัทชินของตนได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูลแข่งขันตามกฎหมายแถมยังอนุมัติให้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเต็มมูลค่าโครงการกว่า 16,000 ล้านบาท อ้างว่า IP Star เป็นดาวเทียมสำรองของไทยคม 3 ทั้งที่เป็นโครงการใหม่อยู่นอกกรอบสัญญาสัมปทานเดิมมีเทคโนโลยีแตกต่างจากดาวเทียมไทยคม 3 อย่างสิ้นเชิงมิหนำซ้ำยังใช้แสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลัก จึงไม่สามารถอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองของไทยคม 3 ในความเป็นจริงดาวเทียม IP Star คือดาวเทียมหลักดวงใหม่ จะต้องเปิดให้มีการประมูลแข่งขันตามกฎหมายเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนเสนอโครงการใหม่อย่างเสรีและเป็นธรรมทั้งในด้านการบริหารงานและอัตราการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐมูลค่าโครงการกว่า 16,000 ล้านบาท พูดง่ายๆว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้อาศัยอำนาจและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจดาวเทียมแก่บริษัทชินของตนเองอย่างอุกอาจ ทำให้เกิดความเสียหายแก่แผ่นดินมูลค่าหลายหมื่นล้านเนื่องจากรัฐขาดดาวเทียมสำรองของไทยคม 3 ไป1ดวง และยังให้บริษัทชินหากินกับทรัพยากรดาวเทียมของชาติดวงใหม่ IP Star ได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูล การกระทำเหล่านี้ถูกปกปิดซ่อนเร้นและอำพรางความผิดไว้อย่างแยบยล ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ล่วงรู้ความจริงเลยแม้แต่น้อย แต่ถูกจับได้ไล่ทันจำนนด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในการไต่สวนพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งปรากฏพฤติกรรมการกระทำความผิดอย่างอุกอาจ ทั้งใช้วิธีกระทำการลัดขั้นตอนในการปฏิบัติราชการ ในลักษณะที่รวบรัดและรีบเร่งผิดปกติวิสัย ในวันมูฮัมหมัดนอมทารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมาชิกพรรคไทยรักไทย ที่มีพันตำรวจโททักษิณเป็นหัวหน้าพรรค ถึงกับอนุมัติคุณสมบัติดาวเทียม IP Star เป็นดาวเทียมสำรองไปก่อนเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2545 ก่อนจะมีการจัดทำหนังสือเวียนให้คณะกรรมการรับรองรายงานการประชุมภายหลัง พฤติกรรมเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดอยู่ในคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2553 คดียึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบให้ตกเป็นของแผ่นดิน เป็นอีกหนึ่งการกระทำการเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจตนเองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรระหว่างเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย น่าคิดว่า หากโจรขโมยควายยังต้องติดคุก แล้วผู้เกี่ยวข้องกับการทำให้ผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติเสียหายจากการที่ไม่มีดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคม 3 สูญหายไปทั้งดวงจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ควรจะต้องถูกลงโทษอย่างไร และน่าคิดด้วยเช่นกันว่า หากประชาชนผู้บุกรุกเข้าไปอาศัยในที่ดินของรัฐ ยังต้องถูกขับไล่ดำเนินคดี แล้วนายกรัฐมนตรีที่เอื้อให้บริษัทของตนได้เข้าไปหากินในพื้นที่วงโคจรดาวเทียมของชาติมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ควรจะต้องถูกดำเนินการต่อไปอย่างไร
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ต้องเรียกว่า แจ้งจางปางอ่ะ
แจ้งจางปาง
มันแจ้งจางปางจริงๆคือ เรื่องพวกนี้เนี่ยระหว่างที่คุณทักษิณมีอำนาจเนี่ย เราไม่เคยมีโอกาสได้รับรู้มาก่อนเลย
ใช่ครับ
หลายคนคาดหวังเขาว่าเป็นอัศวินคลื่นลูกที่3บ้างอัศวินดาวเทียมบ้าง แต่ไปไปไปมากลายเป็นทำให้ดาวเทียมหายไปทั้งดวง
เรียกว่าอัศวินกินดาวเทียม <laughs> ก็ได้
ก็อาจจะว่าได้
แล้วมันกินดาวเทียมโดยที่ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ไกล มันอยู่บนท้องฟ้ามันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ แล้วมันพอบอกดาวเทียมเราก็ตื่นเต้น เราบอกว่าฝรั่งทำดาวเทียมได้เราก็ยกมือสาธุ พอบอกคนไทยมีดาวเทียมโอ้โหยิ่งสาธุใหญ่เลยเพราะเราเห็นเทคโนโลยีนั้นเหมือนไสยศาสตร์ เราไม่ต้องรู้มันว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดเรารับมันก่อน มันก็เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้คนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาก็หลบเลี่ยงหนีไปได้ตลอด แต่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจนะว่า ตอนที่คุณทักษิณได้สัมปทาน ในสัญญาสัมปทานกับรัฐในสมัยรสช.นั่นนะครับ สัญญานั้นเนี่ยมันระบุชัดเจนว่าดาวเทียมที่เอกชนก็คือบริษัทชินแซทเทลไลท์ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า จะต้องยกดาวเทียมที่ตัวเองเสียเงินนั้นให้กับรัฐเสียก่อน แล้วจึงเอาดาวเทียมของตัวเองเนี่ยเอามาบริหารเอามาหาเงินได้ ภายใต้ระยะเวลาหนึ่ง
ข้อตกลงสัญญามันเป็นอย่างนั้น
ตกลงดาวเทียม พอยิงขึ้นท้องฟ้าเสร็จต้องยกให้กับรัฐรัฐเป็นเจ้าของ
ก็คือของประชาชนของชาวบ้านทุกคนเนี่ยเป็นสมบัติร่วมกัน
ถูกต้องครับ และคุณเห็นไหมครับว่า มีเขียนไว้ชัดเจนอีกด้วยว่าจะต้องมีดาวเทียมสำรอง เผื่อว่าถ้าดาวเทียมดวงที่ยิงอยู่เป็นดวงจริงเนี่ยมันมีเหตุขัดข้อง เราใช้งานในประเทศไม่ได้ประเทศจะเสียหายด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจด้านสังคม การดูโทรทัศน์การสื่อสารมันจะเสียหายไปหมดจึงต้องมีดาวเทียมสำรอง
แล้วดาวเทียมสำรองก็เป็นสมบัติของรัฐเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แต่ว่าคุณทักษิณและบริษัทชินแซทเทลไลท์นั้นฉลาดมากๆเข้ม ก็คือไปยิงดาวเทียมอีกประเภทหนึ่งเอาไว้หากินระหว่างประเทศไม่ใช่ใช้สำหรับในประเทศแต่ว่าไปอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองก็แล้วกันนะ แล้วคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วยประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องตามดูกันว่าเป็นการจงใจทำให้รัฐเสียหายทำให้ประเทศชาติเสียหายและเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณ ด้วยตัวคุณวันนอเองมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปด้วย
พูดง่ายว่าเหมือนกับทำให้คุณทักษิณได้สัมปทานดาวเทียมใหม่โดยไม่ต้องประมูล
ถูกต้องครับ
IP Star เนี่ย
ดาวเทียมใหม่ทำโดยไม่ต้องประมูลดาวเทียมสำรองแทนที่จะมีก็ไม่มี
หายไปเลย
ก็หายไปอีกเพราะมันเป็นดาวเทียมคนละประเภทกันมันเข้าลักษณะเดียวกันไม่ได้
ครับอันนี้ชัดเจนจ้ะ
คราวนี้คุณรู้ไหมว่ารายงานพิเศษของคุณเนี่ยยังขาดอะไรบางอย่าง ตอนที่เขา ยิงดาวเทียม IP Star ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทุกกิจการพอทำงานมันจะต้องมีภาษีใช่ไหม
ครับ
จะต้องเสียภาษีรายได้เสียภาษีเครื่องจักรวัตถุดิบมันก็ต้องมีระบบระเบียบของมันว่าคนทำกิจการในประเทศไทยก็ต้องเสียภาษี
คนค้าขายทุกรายเสียภาษีทั้งนั้นอ่ะ
อย่างภาษีเงินได้ก็จะต้องเสีย 30% ของกำไรถูกไหมครับ
ครับ
ปรากฏว่า เขาก็ไปขอยกเว้นภาษีทั้งหมดเลย กับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่มีคุณทักษิณเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ไปขอด้วยว่าไอ้ดาวเทียม IP Star เนี่ยบอกว่ามันอยู่ในเขตธุรกันดาร เป็นการลงทุนในเขตธุรกันดารซึ่งปกติเขาหมายความว่าเขตหนึ่งคือเขตแถวแถวกรุงเทพ เขตสองคือเขตชานเมืองออกไปรอบๆกรุงเทพเขตธุรกันดารก็คือเขตในอีสานบ้านคุณหรือที่อื่น
อ๋อจะได้ไปพัฒนาชนบท
เพื่อที่จะส่งเสริมให้มีเงินลงทุนในชนบทจะได้มีการจ้างงานในชนบท แล้วก็จะทำให้ชนบทนั้นกระตุ้นให้ชนบทดีขึ้นพัฒนาขึ้นมีการจ้างงานมีการจับจ่ายใช้สอยในชนบท แต่เขาอ้างว่าไอ้ดาวเทียมที่ไปอยู่บนฟ้าเนี่ยอยู่ในเขต3 เป็นการลงทุนในเขต3ได้รับสิทธิพิเศษ8ปี
จะได้ลดภาษี
รวมกันแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิพิเศษประมาณ 20,000 กว่าล้าน
ยกเว้นภาษี
ยกเว้นภาษีทุกประเภทรวมกัน8ปี 20,000 กว่าล้าน
ฮะ
ตกลงไอ้ 20,000 กว่าล้านเนี่ย
คนที่นั่งหัวโต๊ะคนที่เป็นประธานในการอนุมัติก็คือคุณทักษิณเอง
ถูกต้อง และคุณทักษิณก็ได้ประโยชน์เพราะบริษัทชินแซทเทลไลท์เป็นของคุณทักษิณ
ครับ
แต่กฎเกณฑ์มันมีอยู่ว่าสิทธิประโยชน์ที่ให้จะเกินเงินลงทุนไม่ได้ เงินลงทุนนั้นมัน
16,000
6,459 ล้าน
ครับ
ตกลงก็เลยได้ยกเว้นภาษีเท่ากับเงินลงทุนไปทั้งหมดพูดง่ายๆว่าเซฟภาษีเท่ากับเงินที่ตัวเองจ่ายไปในการลงทุน
ฮะ
เหมือนได้ดาวเทียมฟรีบางคนบอกอย่างนี้เป็นต้น
เออ
ตกลงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเหมาะสม
ครับ
เพราะอะไรครับ เพราะดาวเทียมดวงนี้จะให้ BOI หรือไม่จะให้ส่งเสริมการลงทุนหรือไม่มันก็ยิงขึ้นท้องฟ้าแล้ว
ฮะ
ปกติการส่งเสริมการลงทุนเพื่อดึงดูดให้คนมาลงทุน
ฮะ
และลงทุนในเขตธุรกันดาร
อ๋อส่วนใหญ่จะใช้วิธีเป็นวิธีตอนที่เขายังไม่ตัดสินใจลงทุนยังไม่ได้ลงทุนก็เพื่อดึงดูดให้ตัดสินใจเร็วขึ้น
ถูกต้องครับบอกว่าเรายกเว้นภาษีให้นะมาประเทศไทยมาประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
แต่นี่ดาวเทียมมันก็ยิงขึ้นไปเรียบร้อย แล้วก็ไปอ้างด้วยว่าจะเป็นดาวเทียมสำรองตกลงมันเมื่อยิงขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะให้ BOI จะให้สิทธิพิเศษในการยกเว้นภาษีหรือไม่เขาก็ทำแล้ว ตกลงคุณทำไปทำไม
มันต่างอะไรกับยกเงินของรัฐไปให้เอกชนอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ชัดเจน ประการที่สองการส่งเสริมการลงทุนก็เพื่อที่จะให้ไปลงทุนในเขตพื้นที่นั้นจะได้ช่วยสร้างงานกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยเขามีงานทำและเงินทองก็ไหลหมุนเวียนในที่นั้นแต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเลย กลายเป็นว่าดาวเทียมที่ไปทำมาค้าขายกันระหว่างประเทศ ถามว่าชาวบ้านได้อะไรบ้างไหมไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ได้ส่งเสริมการลงทุนยกเว้นภาษีคุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ในรายงานพิเศษคุณยังไม่ครอบคลุมประเด็นนี้ผมก็เติมก็แล้วกัน
ครับโอ้ดีฮะอาจารย์ ฮะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการของเกี่ยวกับ IP Star ว่าเข้าไปหากินแล้วมันได้ประโยชน์จากหลวงยังไงบ้าง ทีนี้ ไอ้เรื่องดาวเทียมสำรองที่กฎหมายที่ตอนสัญญาบังคับว่าเอกชนเนี่ยต้องมีนะเผื่อไทยคม1เสียหลวงเนี่ยจะได้ใช้ไทยคม2ได้ เผื่อไทยคม3เสียจะได้ใช้ไทยคม4ได้แล้วทุกดวงเนี่ยมันต้องเป็นของหลวงหมดนะฮะปรากฏว่าไทยคม4มันไม่มีแล้วนี่เขาดันไพร่ไปทำ IP Star แทน ไทยคม4มันยังไม่มีจนเท่าทุกวันนี้มันยังไม่มี ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อมา
ต่อมาก็คือว่าดาวเทียมไทยคม3มันดันเสียจริงๆอะสิ มันเกิดอุบัติเหตุมันเสียไป
ฮะ
แต่ว่าก็เบาใจ เนื่องจากว่าเสียแล้วเนี่ยเราก็มีการประกันเหมือนรถยนต์นะ
ฮะ
มีอุบัติเหตุคุณไปประกันรถยนต์ก็จะมีบริษัทรับประกันจ่ายสินไหมทดแทนใช่ไหมครับ
ฮะ
ดาวเทียมเขาก็มีการประกัน
ฮะ
และดาวเทียมนี้เป็นดาวเทียมของหลวงเมื่อมีการประกัน บริษัทประกันก็ชดใช้สินไหมทดแทนมาเท่ากับ33ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาถ้าคุณอยากจะรู้ว่า33ล้านเหรียญเนี่ยมันเท่ากับ เงินไทยเท่าไหร่ก็ลองคูณดูนะครับ
ฮะ
มันก็ออกมาเท่ากับประมาณ 1,320 ล้านบาท บริษัทเอกชนที่รับ ประกัน
ฮะ
ความเสียหายต้องจ่ายให้กับรัฐบาลไทย
อันนี้สิ่งที่เงินที่รัฐควรได้สิ
อ้าวก็ดาวเทียมเป็นของรัฐนี่เพราะว่าคุณทักษิณสัญญามันมีว่าสร้างเสร็จแล้วต้องให้กับรัฐ
ฮะ ฮะ
และจะเอาของตัวเองมาใช้และตัวเองต้องมีดาวเทียมสำรอง
ฮะ
แต่เมื่อสำรองไม่มีแล้วก็เขาจ่ายสินไหมทดแทนให้ก็ต้องให้กับรัฐใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่บังเอิญคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลี เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลในเรื่องนี้ตอนนั้น เขาจะต้องไปเช่าดาวเทียมต่างชาติเอามาใช้งานทดแทนสำรองเนื่องจากว่าไอ้ตัวจริงมันเสีย
โอ้ก็เพราะว่าสำรองไม่มี แล้วสำรองเขาไม่มีด้วย
สำรองก็ไม่มีตกลงก็ไม่ต้องไปเช่าตกลงเงินที่จะเอาไปเช่าอีกประมาณ6,700,000 เหรียญ 6.7 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือเท่ากับถ้าคิดเป็นเงินไทยจะเท่ากับ268ล้านบาทโดยประมาณ
อันนี้อาจารย์แปลงให้เห็นกันจริงกัน
ก็เนี่ยก็เห็นอยู่เนี่ย268ล้านบาท
อันนี้บริษัทเอกชนต้องรับผิดชอบสิเพราะว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำดาวเทียมสำรองเนี่ยแต่มันไม่มี
ก็ใช่อะสิก็ทำดาวเทียมสำรองแต่ดาวเทียมสำรองไม่มีก็ต้องไปเช่าเขาถูกไหม
ครับ
เงินนี้บริษัท ชินแซทเทลไลท์ก็จะต้องไปเสียเงินไปเช่ามาให้เพราะตัวเองไม่ได้ทำดาวเทียมสำรอง
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าเมื่อมันขาดไปเอาเงินสินไหมทดแทนที่รัฐได้เอาไปจ่ายก็แล้วกัน
มันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เค็มไง คุณรู้จักเค็มไหม ธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจ
มันเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าวนักธุรกิจเขาจึงอยากเข้ามามีอำนาจทางการเมืองไงคุณสันติสุขเพราะว่าอะไรที่มันพอตีความที่จะเบี้ยวที่จะไปหาประโยชน์กันได้เขาก็ทำ
คุณวันนอร์ก็เป็นลูกน้องในพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณ
ครับ
คุณสุรพงษ์ก็ลูกน้องในพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณ
ถูกต้อง
อ๋อมันเหมือนที่เขียนไว้ในหนังสือรู้ทันทักษิณเล่มแรก ตั้งแต่ปี 2547 ที่บอกว่าเป็นการคอร์รัปชันนโยบาย
และก็ทำอย่างนี้เนี่ยศาลท่านก็เลยเห็นว่ามันเป็นกระบวนการที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทชิน แล้วพอบริษัทชินได้ประโยชน์หุ้นของบริษัทชินก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
และพอขายหุ้นคนที่เป็นเจ้าของหุ้นหรือเจ้าของบริษัทก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับอ๋อไม่น่าละคนถึงอยากจะเข้ามาเล่นการเมืองมีอำนาจแล้วมันดีอย่างนี้นี่
อ้าว คนที่ไม่ได้หวังจะทำเพื่อประเทศชาติก็อยากเข้ามาแต่คุณอย่าเพิ่งเหมารวมทั้งหมดนะครับคนที่เขาทำงานการเมืองที่เขาคิดว่าเกิดมาชาติหนึ่ง ไม่เกิน 30,000 วันก็ตายแล้วทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นมาแล้วก็ต้องทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติอันนั้น ก็จะเป็นคนอีกประเภทหนึ่งมีดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคนเลวหมดนะครับ
แต่จะดูใครเราต้องดูนานๆไม่ใช่ดูแล้วเชื่อว่าเขาจะเป็นอัศวินดาวเทียมเป็นอัศวินคลื่นลูกที่3จะมากอบกู้บ้านกอบกู้เมือง
ถูกต้องครับ
ต้องดูข้อเท็จจริงไปยาวๆว่าในที่สุดแล้วจะกลายเป็นอัศวินกินดาวเทียมหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับข้อมูลวงในวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คนวงในลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่ 5 ทุ่ม วันนี้สวัสดีครับ